สวัสดีครับ ผมซันวันนี้ผมจะมาเล่นเกมชื่อว่า Night with Peashooter ครับ Night with Peashooter นะคลิปนี้ถ่ายเมื่อวันที่เอ่อแปดมกราคมสองห้าหกสี่ครับ หรือสองศูนย์หรือสองพันหรือไม่สองศูนย์สองหนึ่งสองพันหนึ่งซึ่งผมได้เล่นถึง night สามครับ แต่ผมเริ่มเล่น New Game แล้วผมก็ถึง night สองแต่ผมขอเล่น New Game ครับผมขอบอกเลยว่าผมขอเล่น night หนึ่งถึง night สองพอ ผมน่ากลัวจริงๆครับจำได้ jump scare โคตรน่ากลัว ไม่โคตรน่ากลัวหรอกมันแบบคือมันยากอะมันยากมีคนโทรมาแต่จะไม่ช่างไม่ช่างหัวมันครับผมขอไม่ spoil แล้วกันว่าตัวไหนจะมา เออเกมนี้ครับ เกมแนว
Hey, new guy!
Five Nights at Freddy's ครับ
Uh, I decided to call you and give you some more information about this place since, well, thirty minutes wasn't enough to cover everything about this place, so I'm gonna try and tell you the most important stuff.
เกมแนว Five Nights at Freddy's กล้องนู้น
As you can see, you have access to the camera system in your computer to keep track of everything that happens. Also, just to let you know, we've let the plant walk around 'cause they're all day on stage and, you know,
ตรงนี้มัน สามารถทำให้เอ่อ ทำให้พลังงานเราเยอะได้ครับ
they might feel stressed being on stage all day. So don't worry if you see them around some parts of the restaurant.
คือแรก ก็ง่ายๆครับ แต่ผมจะไม่ spoil อะไรทั้งสิ้น
But if they do reach your office, just go ahead and close the doors. I'm not saying they can do any harm to you, but trust me, they can be pretty, pretty annoying. Oh, one more thing. The generator is powered by sunlight, so if you really need to, go to camera five and you'll find our sunshroom. It produces sun at night, which is very helpful, so if you want to collect the sun and keep the lights on, you just go there. I think this covers about everything you need to know for today, so we'll see you tomorrow, and have a good shift.
เราออกดี กว่า <coughs> ขอโทษที่เงียบครับ น่าจะเป็นครั้งแรกเนาะที่เอ่อทำคลิปในบน บนเอ่อบนคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ย ผมน่าจะไม่ได้แบบลงคลิปนี้แบบพออัดเสร็จลงคลิปนี้เลย ผมจะรอจนกว่าผมจะได้มีโอกาสทำในคอมแล้ว ผมก็จะเอาลงคลิปนี้ ผู้ชมที่ดูคลิปนี้น่าจะไม่รู้อะคือวันที่ผมถ่ายคือวันที่แปดมกราคมสองห้าหกสี่หรือแปดมกราคมสองพัน สองพันยี่สิบเอ็ดแล้วผมจะบอกทีทำไมอย่าให้รู้มันก็จะไปเรื่อยเกมแนว Five Nights at Freddy's อะผมลืมเหมือนผมบอกนะนี่คือเปิดไฟ เปิดไฟสองด้าน มันจะแปลกกับ Five Nights at Freddy's คือปกติ Five Nights at Freddy's จะด้านขวาด้านซ้าย อันนี้ด้านหน้ากับด้านซ้ายเราจะไม่คิดอะไรมากครับ ลมเย็นๆคืนต่อไปน่าน่ากลัวกว่าอีก อืม เร็วอ่ะ เฮ้ยทำไมรู้สึกไม่ค่อยดี รู้สึกลางสังหรณ์แปลกๆปกติตอนคืนแรกจะไม่ได้โดนฆ่านะ โดนฆ่าจะไม่มีโดนฆ่าคืนแรกมันโดนฆ่าไม่ได้ ยกเว้นต่อไฟดับที่จะได้ เฮ้ย เดินเร็วไปเปล่า เดินโคตรเร็ว เดินไป เฮ้ย เดี๋ยว เร็วเกิน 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 ผมแค่เล่นไปเรื่อยครับ <coughs> เจ็บคอครับ เฮ้ยเดี๋ยว We love salad We love salad <laughs> We love salad เยี่ยม ผมบอกเลยว่ามีจะมีครั้งหนึ่งอะที่เราเปิดดูเปิดแบบให้ไอ้ถั่วลันเตาหรือไอ้ Peashooter ตัวเนี้ย เนี่ยตัวนี้ครับถ้าเราเปิดเปิดแล้วไปเรื่อยๆมันจะเจอแบบ Peashooter ดูกล้องแบบดูกล้องแล้ว แบบหันมาดูกล้องเลยแล้วมันก็จะตรงตามันก็จะแบบสีดำไม่เห็นตามัน ซึ่งมันต้องให้ Peashooter ตัวนี้อยู่ตรงที่เดิมตลอดเวลา ไอ้นี่ก็ไอ้นี่เดินนานนะอยู่นาน Enjoy <laughs> Enjoy เดี๋ยว เดี๋ยวจำได้คืนหนึ่งมันยังไม่เดินมาถึงตรงนี้เลยเหรอ เอออย่างน้อยก็ตีห้า มันผมบอกเลยว่าเกมนี้มีความโหดกว่า Five Nights at Freddy's เยอะเลยครับ ผมต้องกลัวไง ผมอยู่คนเดียวผมไม่ได้อยู่กับใคร ปู่ผมไปทำสักอย่างจำไม่ได้ แต่นั่นแหละไม่ต้องสนใจมาก เออถ้าคุณถ้าคุณผู้ชมจะตรวจสอบโดยการไม่ต้องเปิดประตูนะครับ ไม่ต้องการเปิดประตูอยากให้เปิดไฟก็คือ ให้ให้กดเปิดไฟครับ กดเปิดไฟมันจะมีเสียงตึงแบบเมื่อกี้นี้ครับแล้วก็จะหนีนะครับ อือฮึ เอาว่าขอจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ กับ Night with Peashooter's นะครับ ขอจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าเอา part สองออก part หน้าดีกว่า นะครับ โอเค bye.